อยู่กับโบอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้มางานบ้านและสวนแฟร์ปีนี้ โบแนะนำให้รีบมาที่บูธ The Classic Chair เลยค่ะ เพราะว่าโบมีสินค้าแนะนำตอบโจทย์ผู้ที่ชื่นชอบการตกแต่งแบบหรูหราสไตล์หลุย นั่นก็คือโต๊ะตัวนี้เลยค่ะ Round Center Table สไตล์หลุย ซึ่งเป็นโต๊ะที่ถูกออกแบบในสมัยหลุยที่ 16 ในยุคคลาสสิกปีประมาณ 1750 เป็นโต๊ะที่ฉลุและแกะสลักด้วยมือทั้งตัว และยังปิดทองทั้งตัวด้วยเช่นกัน ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีไม้ปิดทองหรือสี paint และในส่วนของหน้า top เป็นหินอ่อน white Carrara ซึ่งโต๊ะตัวนี้ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็มีความสวยงามสง่ารอบตัวจริง ๆ ค่ะ เหมาะสำหรับวางที่โถงทางเดินเข้าบ้าน ซึ่งถ้ามีแจกันดอกไม้วางสักอันจะเพิ่มความหรูหราขึ้นไปอีกค่ะ นอกจากนี้ Center Table ยังมีเวอร์ชั่นที่เป็นครึ่งวงกลมและสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่สามารถวางไว้เป็นคอนโซลได้อีกด้วยค่ะ สินค้าดีๆ แบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ แต่วันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น นอกจากจะได้ชมสินค้าใหม่ๆแล้ว ทาง The Classic Chair ยังได้นำโปรโมชั่นมาให้ถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ส่วนลด 25%ต่อที่ 2 On Top Discount 10%ต่อที่ 3 รับ Cash Voucher เพิ่มสูงสุดถึง 50,000 บาท และยังได้รับเงินคืนพร้อมของแถมอีกมากมาย เมื่อชำระผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ วันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อน กลับมาพบกับโบพร้อมสินค้าใหม่ได้อีกในคลิปหน้า อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ และอย่าลืมงานมีถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ